ครับวันนี้อาทิตย์พรสิมาเฮ็ด แกงขัวไก่ครับ อ่าใส่แตง บ่ใส่น้ำมันพี่น้องครับเอาแบบสูตรโบราณโบราณพี่น้องอ่ะมาเริ่มกันเลยพี่น้องครับ กระทะฮ้อนแล้วเนาะพี่น้องเขาก็ใส่ ไก่ลงไปครับ เอาไก่ลงไปขัวพี่น้องครับ อันนี้แบบบ่ใส่น้ำมันพี่น้องครับแบบโบราณโบราณเขาเรียกสิละ ค่อยๆขัวครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ใส่พริกครับ เอาพริกลงมาขัวน้ำกัน น้ำล้างโคกไปจักหน่อยพี่น้องครับ พริกขัวกับไก่เลยครับพี่น้องครับ ค่อยๆขัวพี่น้องครับส่งที่แห้งจักหน่อย อันนี้บ่ใส่น้ำมันครับสูตรบ่ใส่น้ำมัน ปลาล้างไปครับ ซอสฝาเขียว ครับ ตรงควันเดี๋ยวค่อยเอา ใบพัดจะเข้า ไก่ทรงกลิ่นหอมพี่น้องครับ ใส่ซอสหอยนางรมไปแล้วครับพี่น้อง มักหลายก็ใส่หลายครับ อันนี้แกง ขัวไก่สูตรโบราณพี่น้องครับเพิ่นบ่ใส่น้ำมัน ใส่เกลือลงไปครับ จักหน่อย น้ำล้างครกจักหน่อยพี่น้องครับ ส่งสีแห้ง ใส่น้ำล้างครกลงไป ใส่น้ำตาลนะครับพี่น้อง มักหลายใส่หลายครับบ่มักอะ บ่ต้องใส่ แต่ว่าน้ำตาล สมัยนี้บ่ค่อยหวานครับเพราะว่าเพิ่นลดปริมาณความหวานลง ใส่ผงปรุงรสครับผงชูรส มักหลายก็ใส่หลายครับพี่น้อง อันนี้เป็นมันสำปะหลังดอกพี่น้องครับ อ่าบ่เป็นอันตรายหยังดอกพี่น้องครับเป็นพืชปัดอ่าเป็นพืช นะครับเพิ่นมาสกัดเป็น ผงปรุงรสนะฮะ บรรยากาศแบบบ้านๆพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำจักหน่อยพี่น้องครับเดี๋ยวจะเติมกัน เติมน้ำลงจักหน่อย อาหารอีสานบ้านๆพี่น้องครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ นี่ครับใส่แตง อ่านี่จะไปใบยี่หร่าพี่น้องครับ เดี๋ยวมาใส่นี่ก่อน ฉีกใบมะกรูดลงไปครับพี่น้อง เพราะว่าไก่สมัยนี้มันสิข้าวพี่น้องครับต้องใส่ใบมะกรูดหลายๆบางคนก็บ่มักอะบ่ใส่บ่เป็นหยังครับใส่หน่อยกะดีเป็นยาพี่น้องครับ หมดเลย จะได้หอมๆครับพี่น้อง บ่ต้องย่านขิวครับใบมะกรูดผมบ่ค่อยขิวปานใด แต่ว่าพันธุ์หยังบ่ฮู้จักครับพี่น้อง หอมๆเลยครับพี่น้องครับหอมสมุนไพร แต่ว่าเต็มเครื่องนี่ผมใส่หอดขิงครับ ใส่ขิงใส่ ตะไคร้ข่าครับอันนี้เล็กหน่อยกินน้ำจานเผ็ดหลาย